ตัวนี้วาวเก้าหนึ่งหนึ่งค่ะพี่กระสอบแรกที่ตัดอยู่วาวเก้าหนึ่งหนึ่งค่ะวาวเก้าหนึ่งหนึ่งตอนนี้เห็นเขาชอบใส่กระโปรงสั้นคู่กับสเวตเตอร์คอกลมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจัดให้เลยกระโปรงสั้นไว้ใส่คู่กับสเวตเตอร์คอกลมงานตัวนี้กระสอบ number one in Korea เบอร์หนึ่งของเกาหลีนะคะซึ่ง ตู้มันไม่มาสักทีพี่ขี้เกียจจะรอนะเราก็โลๆไปเลยเออสีสันสดใสโรงงานอันดับหนึ่งของเกาหลีค่ะแบบราคาลดสต็อกอะพี่ทำล่างมาฝั่งนี้นิดนึงได้ไหมเพราะว่ากล้องมันมัน ใช่เป็นงานพรีเมียมเบอร์หนึ่งเออ กระสอบใหม่มีอีกสองนะคะแล้วก็กระสอบที่เปิดนะ วาวเก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นลูกค้าถามกระสอบเล็กไม่มีค่ะพี่กระสอบเล็กจะเป็นงานเมกาค่ะพี่ถ้าเป็นเกาหลีญี่ปุ่น original เดิมๆของเขาจากโรงงานแปดสิบโลเก้าสิบโลและหนึ่งร้อยกิโลค่ะพี่นะคะ ไม่มีกระสอบเล็กนะคะใครเจอกระสอบเล็กนั่นคือโกดังเขาอาจจะแบกขายนะคะ ทำกระสอบใหม่อะไรประมาณนี้นะคะนี่ค่ะใครที่แบบอยากได้กระโปรงเอาไว้ใส่กับเขาเรียกอะไรอ่ะเอา ใส่กับสเวตเตอร์ตอนนี้คือลูกค้าแบบถามหากระโปรงสั้นกระโปรงมินิกระโปรง ไอ จี ใส่กับสเวตเตอร์คอกลมลูกค้าอันเนี้ยรับรองว่าต้นทุนหลักหน่วง
โยน
ต้นทุนหลักหน่วยพี่เออ
ไม่ได้ไม่ได้
สี่พันห้าร้อยเป็นราคาที่เราจัดโปรรอบที่แล้ว สี่พันห้าร้อย เป็นราคาที่เราจัดโปรรอบที่แล้ว
งานใหม่
deadstock มือหนึ่งป้ายห้อยรับรองว่าใครได้ป้ายวาวไปไม่มีผิดหวังสักคนพี่ไม่มีผิดหวังเลยเพราะว่างานดีมากค่ะสั้นที่ไม่ใช่ยีน เอฟ เจ หนึ่งศูนย์หกเอาไว้ค่ะสั้นที่ไม่ใช่ยีนน่าจะเป็น เอฟ เจ หนึ่งศูนย์หกที่พี่นิชาทักสีฟ้ามาได้เลยอ่ะตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ค่ะพี่ สี่พันห้าร้อยไม่ต้องเอาไปพี่วันนี้เคลียร์ให้ทั้งหมดสามกระสอบนะคะเหลือ
ได้
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรหัส ซี เอฟกระสอบนี้ขอไข่เก้าหกค่ะแม่
หนึ่งพันเก้าบาท
เสื้อฮูดมีค่ะใหม่สดสะอาดสภาพดีสวย number one in Korea ของแท้เขาเรียกว่าอะไรของแท้
ของแท้ งานใหม่
ของแท้เออของแท้ ของแท้อ่ะ
เปลี่ยน
คือคือแบบเออใครที่ชอบแบบว่าสั้นๆที่ไว้ใส่กับสเวตเตอร์คอกลมอ่ะอ่านี่แหละเพราะว่าลูกค้าสอบถามมาหลายคนว่าเมื่อไหร่จะเปิดกระโปรงสั้นเอาจะเอาไปขายคู่กับสเวตเตอร์คอกลมไหมเอออันนี้ก็คือมีทั้งยีนมีทั้งอะไรอะไรนะกระโปรง ไอ จี มีทั้งคือพี่ต้นทุนหลักหน่วยอ่ะเพราะว่าจำนวนมันเยอะมากพี่จำนวนเยอะมากค่ะ
รักหน่วยรักหน่วย
เก้าหนึ่งหนึ่งนะมีเปิดรีวิวแล้วด้วยรอบที่แล้วอะค่ะพี่มีเปิดแล้ว
สั้นมากเลย
ห้าร้อยตัวบวกโอ้โห
มาก
ห้าร้อย เออห้าร้อยไม่ถึงหลักสิบเดี๋ยวพี่ดำพันเก้านะ
หน่วย รักหน่วย
ตัวละสามบาทลูกค้าตัวละสามบาท ไม่มีปลายทางค่ะพี่จ๋าไม่มีปลายทางค่ะ
งานสวยมากเลย
ปลายทางไม่ใช่ปลายทาง <laughs> ไม่มีปลายทางค่ะพี่โอนค่าสินค้านะคะโอนค่าสินค้าค่ะส่วนค่าส่งลูกค้าจ่ายกับขนส่งตอนรับสินค้าได้เลยนะคะโอนค่าสินค้าค่ะหากลูกค้าไม่สะดวกโอนเดินทางมาจ่ายเงินสดที่หน้าโกดังได้เลยนะคะเราเปิดทำการทุกวันเก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงครึ่งหยุดเฉพาะสงกรานต์และปีใหม่ค่ะ ขอไข่เก้าหกกระสอบนี้ค่ะพี่เฉลี่ยตัวละสามบาทค่ะพี่เฉลี่ยตัวละสามบาทพี่งานสวยสภาพดีเบอร์หนึ่งเกรดเอค่ะลูกค้าต่อต่อพิมพ์รหัส ซี เอฟ เข้ามาทางบ้านฟ้านะคะ
น่ารักน่ารัก
พี่ดูความสวยดูความสวยค่ะพี่เออสวยสดใหม่สะอาดอันนี้พูดจริงๆค่ะคือป้ายวาวลูกค้าหลายคนเอาไปเปิดพูดเหมือนกันเลยว่างานของวาวคัดแยกงานได้ดีมากจริงๆค่ะเขาคัดแยกงานได้ดีมากแล้วนานมากกว่าเขาจะมา
จะเป็นยีน
นี่กระโปรงยีนสั้นก็มีปนกระโปรงคอตตอนชีฟองสั้นมีปนที่เอาไปขายคู่กับสเวตเตอร์คอกลมได้เลยต้นทุนตัวละสามบาท
รักหน่วยลูกค้า
ต้นทุนตัวละสามบาทพี่ ขอไข่เก้าหกนะกระสอบนี้พี่ๆท่านใดต้องการรับพิมพ์ได้เลยนะคะ
เซ็ตเอา
โปรปีใหม่โปรปีใหม่
จะเป็นยีน
พี่ปอยใหม่ครับที่ที่คุยอยู่อ๋อชื่อปุ๊ค่ะพี่
น่ารักมากเลย
ชื่อปุ๊ค่ะพี่ปุ๊ระเบิดขวด ยีนยีนน่ารักน่ารัก
น่ารักมากเลย
รถอะเกาหลีพี่นี่เอาของดีมาลงให้เลยนะ เอาของดีมาลงให้เลยพี่เหลือหนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะตัวละตกตัวละสามบาทเหลือหนึ่งพันเก้าร้อยบาทพี่ รีวิวขอไข่เก้าหกพี่
มีสับไปด้วย นี่สวย
กระสอบใหม่ ดับเบิลยู เก้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
อืมสวยมาก
กระสอบใหม่ ดับเบิลยู เก้าหนึ่งหนึ่งนะคะ อ่ะ
น่ารักเลย
ขึ้นรหัสให้เรียบร้อยพี่จ๋ามาเลย พี่พิมพ์ได้เลยรับรองว่าพี่ได้ของดีแน่นอนค่ะ พี่ได้ของดีแน่นอนค่ะพี่ ดับเบิลยู เก้าหนึ่งหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระโปรงสั้น มันเป็นมินิอ่ะใส่กับใส่กับสเวตเตอร์ที่ตอนนี้ลูกค้าชอบ ใช่ใช่เป็นสาวแบบคาวาอี้มากเลยอ่ะอ่ะ ซี เอฟ กระสอบใหม่นะคะ ดับเบิลยู เก้าหนึ่งหนึ่งค่ะพี่ ดับเบิลยู เก้าหนึ่งหนึ่งเป็นวักจำนวนกระสอบนะคะ เอาล่ะโอ้ยสีมันเบลอถ้าเราแป๊บนึงนะ
แบงค์ไม่ออกนะ
พวกงาน Uniqlo จี ยู Zara อะไรพวกนี้พี่มีออกอยู่แล้วในกระสอบค่ะมีออกปนกันเลยที่ในกระสอบงานสวยมากค่ะพี่ขาดเปื้อนตำหนิแทบไม่มีเลยค่ะพี่งานของเราเขาเช็คงานได้ค่อนข้างดีพี่กูก็อยากให้ตู้มันมาบ่อยๆเหมือนกันค่ะพี่แต่ว่ามันไม่มา ขอไข่เก้าหกพี่นะกระสอบนี้ใครจะรับพิมพ์ได้เลยค่ะงานทรงยาวมีปนแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะคะไม่ทำเดี๋ยวเอาไปกันละนะพี่งานลูกไม้งานสวยๆผ้าสวยผ้าสะอาดมีอ่าทรงยาวน่ะมีแต่สักประมาณแบบยี่สิบตัวไม่เกินนี้เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น mini skirt นะคะกระโปรงสั้นค่ะพี่เนี่ยผ้าชีฟองอะค่ะห้าศูนย์ห้าหกศูนย์หมดแล้วจ้ะมีห้าเก้าห้าหกเก้าค่ะพี่พี่ฟิล์มสวยขยับมาอีกลูกค้ามองไม่เห็นพี่ฟิล์มอย่ารีบดิเนี่ยมีเข็มขัดด้วยลูกค้าดูเอาเอาอย่างนี้นะ พี่พี่เอาเอาเอาให้ดูใกล้ๆหน่อยอ่านี่พี่มีเข็มขัดด้วยนะคือคือแบบยาวที่เลยหัวเข่าลงไปอ่ะก็มีนะคะอันนี้ก็ได้เข็มขัดไปด้วย งานใหม่มากพี่ขอดูหน่อยว่าเป็นยี่ห้ออะไรตัวนี้เหมือนงานยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะ เหมือนงานยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะใหม่มากเลยพี่ดูดิใหม่มากค่ะเข้าอีกทีวันไหนป้าเจ็ดสองสามเดือนมาครั้งหนึ่งพี่ถ้าเข้าเดือนนี้แล้วพี่นับอีกสามเดือนเลยจ้ะ
สั้นมาก
คือแบบแบบยาวๆที่เป็นเป็นอ่าชีฟองอ่ะหรือว่าเป็น cotton อ่ะซาร่าจ้ะ ออกสวยงานไม่มีเสียค่ะพี่สเวตเตอร์คอกลมเกาหลีมีราคาห้าพันเก้าแล้วก็หกพันห้าค่ะพี่มีสองราคา
ยีนตัวนี้
อันไหนที่เป็นเขาเรียกอะไรกระโปรงบานๆนะทู่ๆนะที่เออที่ว่าเขาชอบใส่กับที่ว่าเขาชอบใส่กับกับสเวตเตอร์คอกลมตอนนี้เนี่ยออกเยอะมากเลย พี่ชีฟองชีฟองยาวๆคือผ้าของใหม่มากนะคะผ้าใหม่มากๆใหม่แบบว่าไม่มีตำหนิไม่มีร่องรอยคือใหม่จริงๆอ่ะงานของวาวใหม่มากจริงๆพี่ ที่เราก็รอตู้ต่อไปอยู่นะแต่ว่าเขาไม่แจ้งมาสักที ใช่เนี่ยพี่สวยมากเลยพี่ดูดิงานไม่มีเปื้อนค่ะงานไม่มีเปื้อนใครที่เปิดป้ายวาวทุกคนจะรู้เลยว่างานของเขาคือสวยมากสวยมากๆเลย ผ้าสวยสะอาดขาดตำหนิเสียนะลูกค้าทุกคนบอกเหมือนกันหมดเลยว่านับจำนวนตัวได้เลยแบบสองสามตัวอะไรเงี้ยพี่แต่ว่าตำหนินิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยที่เหลือคืองานเขาสภาพดีมากค่ะพี่ดีมากๆมี cotton นะมีชีฟองมียีนออกรวมกันเลยที่หาในกระสอบตกเฉลี่ยตัวละสามบาทพี่เอาไปขายยังไงก็เกินคุ้มค่ะลูกค้าเกินคุ้มเลยนะคะใครสนใจกระสอบนี้นะคะพิมพ์รหัส ซี เอฟ เข้ามาทางป้ายฟ้าได้เลยนะคะพี่คะได้ต้องป้ายห้อยกับพี่งานมือหนึ่งนะ เนี่ยดูดิก็ไซส์ดีนะไม่ติดเด็กไม่ติดเล็กเลยนะไซส์ดีมากเนี่ยทรงแบบนี้โอ้โหใส่พี่เห็นใส่กับสเวตเตอร์คอกลมเยอะมากเลยทรงแบบนี้เนาะ กระสอบใหม่มีหนึ่งค่ะแล้วก็รีวิวมีหนึ่งค่ะพี่มีแค่นี้เลยนะคะหมดแล้วหมดเลยจ้ะพี่จ๋า ซิปใช้ได้ทุกตัว ตัวนี้คือบอกเลยว่าสวยแบบสวยจริงๆตกเฉลี่ยตัวละสามบาทราคานี้หาไม่ได้แล้วแน่นอนพี่หาไม่ได้แล้วสวยมากค่ะพี่สวยมากๆเลยถ้าพี่ๆต้องการให้รีดนะคะค่าบริการในการรีดกระสอบละหกร้อยพิมพ์รอเรือหกร้อยได้เลยพี่พิมพ์เนี่ยลินินนะเฮ้ยดูดูพี่ดูได้เลยนะงานเขาใหม่แบบใหม่มากคือผ้าไม่มีขุยไม่เก่าไม่ช้ำคือผ้ามันใหม่จริงๆค่ะพี่มันใหม่แบบแบบใหม่จริงๆอ่ะเออขุยอยู่ไหนความเก่าอยู่ไหนไม่มีเลยค่ะดูความใหม่ของเขาดูพี่เนี่ยดูความใหม่ของเขาได้คือเขาใหม่จริงๆค่ะอยากให้พี่มาเห็นด้วยด้วยตัวพี่เองเลยว่างานเขาใหม่จริงๆเนี่ยใหม่สะอาดจริงๆพี่ดูดิทรงยาวๆแบบนี้โหลูกค้าไปไปไปแยกได้นะไปแยกได้
บางบางบาง ใหม่มาก
ใหม่สะอาดจริงพี่ไม่ต้องซักแล้วค่ะรีดอย่างเดียวงานของวาวพี่ไม่ต้องซักแล้วผ้าไม่มีกลิ่นเลยผ้าหอมมาก ขอไข่เก้าหกกระสอบนี้นะคะ กระสอบใหม่ ดับเบิลยู เก้าหนึ่งหนึ่งค่ะจี
จียู
ยู ค่ะ
เป็นยีนนะเนี่ย
พวกงานป้ายห้อย deadstock อะไรพวกนี้ก็คือมีออกเยอะนะคะมีออกเยอะ นะงานป้าย Hard Off พี่นี่เคลียร์ห้างค่ะเคลียร์ห้าง
เป็นยีน
สวยสวยมากๆพี่สวยแบบสวยมากๆสวยจริงๆไม่ได้สวยธรรมดานะสวยจริงๆเนาะสวยมากอะงานเขาสวยมากเลยพี่ก็ว่าจะไม่โลนะตอนแรกอะแต่ว่ามันไม่มีมาเลยเนี่ยแบบเนี้ยลูกค้าใส่เยอะมากเลยใช่ใช่ลูกค้าใส่เยอะมากเลยแบบเนี้ยตัวละสามบาทอะพี่มั่นใจเลยว่าพี่ขายได้เกินราคาแบบเกินจริงๆอะได้เกินแน่นอนอะพี่
สวย
โอ้ยดูลายดิสดสะอาดมากใหม่แบบใช่ไม่มีเปื้อนไม่มีตำหนิคือคือเขาใหม่จริงๆใหม่แบบเออใหม่มากอะเนี่ยขุยเขยเอออยู่ไหนก่อนไม่มีเลยป้ายห้อยงานเคลียร์ห้างมีปนเยอะเนี่ยมีปนเยอะคือความสดเขาสดจริงๆค่ะสดแบบมันสดอะมันสดมันใหม่อะมันใหม่อะมันใหม่แบบใหม่มากอะพี่ใหม่จริงอะ
ไม่แข็ง ป้าตา
เออเหลือหนึ่งพันเก้านะคะน้ำหนักร้อยโลพี่ออกประมาณห้าร้อยตัวเฉลี่ยตัวละสามบาทค่ะพี่ สามบาทค่ะมีแค่สองสอบ
นี่บ้านน่ารักน่ารักเลย
น่ารักมากสองกระสอบเท่านั้นค่ะพี่หารายการนี้นะคะใครจะรับพิมพ์รหัส ซี เอฟ มาทางบ้านฟ้าได้เลยนะพี่ รับรองว่าพี่ได้ของสวยแบบพี่คือของสวยแบบสวยจริงๆอะสวยแบบสวยเกาหลีนะเออสวยแบบเกาหลีนะเอาประเทศอื่นมาเทียบไม่ได้นะเออ สวยแบบสวยจริงๆอะนะดูดิสวยมากสวยมากๆใช่ใหม่มาก
ใหม่มาก
งานไม่มีเปื้อนนะคืองานเขาสภาพแบบมันดีเกินคาดอะพอกลมป้ายวาวหมดแล้วจ้าอันนี้โลสต็อกค่ะพี่โลสต็อกที่ยังมีอยู่นะคะ
ใหม่มากเลย
ดูดิใหม่แบบใหม่มากๆใหม่มากๆเลยอะ ชีฟอง cotton แล้วก็ลินินเนาะแบบยาวก็มีออกนะคะใครที่แบบว่าเน้นขายยาวๆก็คัดแยกได้เพราะว่าแบบยาวก็มีออกเหมือนกันที่แบบเข่าลงไปอ่ะเออเหลือพันเก้าค่ะพี่หารายการนี้ สี่พันห้าไม่ต้องเอาไปพี่เหลือพันเก้าพี่เลยมีแค่สองสอบ
คุ้มมากเลยนะ
มีสอบรีวิวกับสอบใหม่แค่นั้นค่ะหมดแล้วก็ไม่มีแล้วค่ะพี่ค่ะ
นี่บ้าน
ใส่กับสเวตเตอร์คอกลมนะตอนนี้แบบเนี่ยหลายคนที่เขาถามว่าเออเขาเอาผ้ากระสอบมือสองราคาถูกๆไปขายกันเอามาจากที่ไหนก็เอาจากตอนนี้แหละพี่ตอนที่เขาโละนี่แหละพี่เออตอนที่เขาโละโปรโมชั่นนี่แหละพี่นั่นแหละ
ยีน
ขอไข่เก้าหกนะกระสอบนี้พี่พิมพ์ได้เลยแล้วก็กระสอบใหม่อีกหนึ่งกระสอบ ดับเบิลยู เก้าหนึ่งหนึ่งค่ะหมดแล้วหมดเลยค่ะพี่ขาหมดแล้วหมดเลยสเวตเตอร์มีค่ะ สวยมากแบบเออสวยมากเลยอะ
สวย
จริงคือผ้าแบบใหม่จริงๆค่ะพี่พี่ได้ของไปนะพี่จับดูผ้าได้เลยแล้วถ้าพี่จะมาซื้อใหม่อีกรอบนึงคือไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าของมีแค่สองกระสอบเท่านั้นค่ะพี่คือกระสอบที่เปิดลูกนี้กับกระสอบใหม่แค่นั้นเองค่ะพี่ไม่มีเพิ่มแล้วนะคะ งานใหม่สะอาดอันนี้คือบอกตรงๆเลยว่างานเขาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ใช่แบบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะสภาพงานเขาคือดีเกินคาดค่ะใช่แฟชั่น
นี่น่ารักเลย
deadstock ป้ายห้อยแบรนด์ งานไม่มีตัวคัดทิ้งค่ะพี่ไม่งั้นเขาไม่ได้เป็นโรงงานอันดับหนึ่งของเกาหลีพี่
สวยมากสวยมากครับ
ยีนสั้นก็ได้เยอะนะพี่ไปแยกเอานะ
ยีน
ตัวละสามบาทในกระสอบเองพี่จ๋าตัวละสามบาทในกระสอบ พี่ไปแยกเอาได้เลยค่ะ
บาน
ถ้ารีดสักหน่อยนะคือถ้าซักนะพี่ว่าแม่งแบบงานมือหนึ่งดีๆนี่เองอะจริงๆนะใช่ใช่มันใหม่มากแบบใหม่มากๆใช่คือขอบเอวอะไรเงี้ยพี่ไม่มีเสียไม่มียางตายซิปอะไรคือใช้ได้หมดพี่เป็นงานที่มันดีมากค่ะพี่หาดีมากดีเกินราคาแน่นอนค่ะ
สวยเลย นี่เนี่ยสวย
อืมดีแบบดีเกินราคาดีมากๆดีแบบไม่รู้จะใช้คำไหนมาพูดอะให้ลูกค้าได้รู้ว่างานมันดีจริงๆพี่ดูแล้วกันว่างานมันดีมากจริง
แบบยีน อีกน่ารักบาน นี่แบบยีนครับ แบบบานๆสั้นๆ
สวยสวยเกินดูดิ เฮ้ยลูกค้าไปเปิดเจอกางเกงเชอรี่เว้ย
นี่
เออเพิ่งเคยเจอว่ะพี่เพิ่งเคยเจอเนี่ยกางเกงเชอรี่ โอเคศูนย์หกสอง H ที่ว่ามันเป็นกางเกงสเวตเตอร์กับเสื้อสเวตเตอร์รวมกันอ่ะอันนั้นตัวเดียวก็ครึ่งนึงของราคากระสอบแล้วว่ะอันนั้นอ่ะ
เกงเชอรี่
เออกางเกงเชอรี่นี่ไงอุ้ยสวยมากเลยแก
อืม
สวยมาก เออ เฮ้ยดีใจอ่ะสามพันกว่าบาทเองของแท้ด้วย
ไม่จิ้มเลย
ไม่ฮะ เออโอเคศูนย์สอง H อ่ะ
นี่นะครับ อืมบาน
สวยอ่ะสวยสวย อ่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะของสวยของดีมีแน่นอนพี่จ๋ามีแน่นอนค่ะพี่ ของสวยแล้วก็พี่เอาไปทำราคาได้นะคะ
นี่ สวยมาก สะอาด บาน เป็นยีนะครับ
สวยอืมสวยสะอาดมากเดี๋ยวดูกันอีกสักนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปรายการต่อไปนะคะ
นี่สีก็สด นี่นี่ก็สวย
สวยสวยใหม่สวยแบบคือสวยจริงๆอ่ะสวยจริงๆที่อันเนี้ย คือลูกค้าเอาไปทำราคาได้เลยค่ะของพวกนี้นะคะ มันไม่มีมาแล้วด้วยพี่
นี่น่ารักมาก นี่หวานแบบเลย
สะอาดคืองานไม่มีเปื้อนเลยนะ
ไม่มีไม่เจอเลย
งานไม่มีเปื้อนใช่ไม่มีเปื้อนไม่มีแบบว่าคือตำหนิอะไรพวกนี้ใช่ไม่มีเลย
งานได้ท็อป ไปห้อยได้ท็อป นี่ทางแข็งอยู่เลย
ลูกค้าทำราคาได้เลยค่ะเอาไปทำราคาได้เลยค่ะพี่เหลือพันเก้าค่ะพี่เหลือพันเก้า
น่ารักมากลูกไม้ อะไร นี่สวยมาก สะอาดมาก นี่ลวดลายสวย เยอะมาก
ห้าร้อยตัวค่ะพี่รายการนี้ห้าร้อยตัวบวกพี่รอบที่แล้วเราเปิดได้ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดตัวค่ะต้นทุนตัวละสามบาทนี่เราตีเฉลี่ยแค่ห้าร้อยตัวนะพี่คือถ้าเราตีเต็มๆห้าร้อยยี่สิบเอ็ดตัวตามที่เราเปิดรอบที่แล้วตกเฉลี่ยตัวนึงแค่ประมาณสองบาทกว่าๆเองพี่
เยอะก็จะถูก
สองบาทกว่าๆใช่อันนี้คือกูตีแบบแค่ห้าร้อยตัวนะคะถ้าแบบพี่เอาไปเปิดแล้วได้จำนวนมากกว่าห้าร้อยตัวเนี้ยพี่คือต้นทุนมันก็ถูกลงต้นทุนแค่แบบสองสามบาทอย่างเงี้ยยังไงแล้วถ้าพี่เอาไปทำผ้าเพิ่มนะซักรีดเพิ่มนะพี่อัพราคาขายได้แน่นอนเพราะตอนนี้กระโปรงสั้นลูกค้าถามหาเยอะเพราะเขาเอาไปใส่กับสเวตเตอร์คอกลมกันเยอะค่ะตอนนี้
สี่บาท
ลูกค้าถามหาเยอะมากค่ะตอนนี้นะกระโปรงสั้นไม่ว่าจะเป็นยีนไม่ว่าจะเป็นกระโปรงบานชีฟองสั้นอะไรเงี้ยค่ะลูกค้าถามเยอะมากค่ะพี่มีแค่สองกระสอบนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็แจ้งได้เลยนะคะพิมพ์รหัส ซี เอฟ ได้เลย
สวยสวย สีสด
ขอไข่เก้าหกสำหรับกระสอบนี้แล้วก็กระสอบใหม่ ดับเบิลยู เก้าหนึ่งหนึ่งนะคะพี่ขาอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อรายการต่อไปค่ะพี่เพื่อความรวดเร็วนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะอันนี้หมดแล้วหมดเลย นะพี่ดำพี่ดำยกพี่ฟิล์มเก็บไปก่อน ใครพลาดก็กดนะคะหมดแล้วก็ไม่มีแล้วนะพี่นะใครได้ก็ดีใจด้วยนี่ค่ะลูกค้าห้าร้อยตัวบวกค่ะพี่ขาดเพื่อนเสียตำหนิไม่มีแน่นอนกระสอบป้ายวาวปูรับรองค่ะพี่ งานเขาสวยจริงๆค่ะเพราะว่าผู้เปิดมาทุกรายการจนจะหมดตู้อยู่แล้วค่ะคือเปิดทุกรายการจริงๆค่ะงานของเรา สวยเอาเอาว่าถ้าลูกค้าไปทำผ้าเพิ่มอีกหน่อยนึงนะโอ้โหใช่ขายไม่กี่ตัวก็ได้กำไรแล้วพี่โปรโมชั่นเหลือพันเก้าค่ะพี่ราคาปกติสี่พันห้ามีแค่สองกระสอบค่ะพี่ขาโปรเหลือพันเก้า
สวยสะอาดมาก
รับรองว่าพี่เอาไปพี่ขายทำราคาได้แน่นอนค่ะไม่มีคำว่าขาดทุนเพราะงาน